ฮัลโหลพี
สวัสดีคร่
มารอันานยัง
บ นานแล้วครับมีเรื่องจะบอกครับ
ว่า
เพิ่งรู้ว่ากาแฟหวานก็ตอนที่รักมันขม
อันนี้บอกหนู
<laughs> ใช่ครับ
พี่ เป็นอะไรวันนี้มาแปลกนะ แต่ไม่เป็นไรจ้ะวันนี้ให้พี่มากันแล้วกัน
<laughs>
วันนี้เราอยู่ที่งาน
ใช่ครับ
Iconic Craft นะจ๊ะเธอที่
ICONSIAM ครับอ่า
Iconic Craft Coffee Fest จ้าเธอเป็นเทศกาลงานกาแฟระดับพรีเมียมนะจ๊ะพี่
ใช่แล้วครับ ครับ
อ่ะพี่แต่เมื่อกี้ของพี่อ่ะรู้เปล่าว่าคืออะไร
นี่ อะไรครับ
คาปูยังมีฟองแล้วเมื่อไหร่คนที่เรามองจะมีใจอุ้ย
เอ้ย
พี่ของหนูเก๋มะ
<laughs> ยิ่งกว่าครับ
อ่ะเธอขับเข้าสู่เรื่องการขายของค่ะเธอจ๋าอ่ะวันนี้เราก็อยู่ที่เทศกาลกาแฟระดับพรีเมียมนะจ๊ะเธอจ๋า
ครับ
รวมร้านกาแฟชื่อดังกว่ากี่ร้านพี่
50 ล้านจากทั่วประเทศครับอืม
และที่สำคัญคือเธอเขามีเมล็ดกาแฟสุดคราฟต์นะจ๊ะบาริสต้าระดับแชมป์โลกมารวมตัวกันที่นี่จ้า
อื ม ใช่แล้วครับ
และ
มีกาแฟนะครับชนิดพิเศษแล้วก็
มี non-coffee
อ่าใช่แล้ว
เป็นชากับโกโก้พี่
ใช่เป็นสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์พิเศษด้วย
ถูกและที่สำคัญคืออะไรหรือเปล่าเธอที่นี่คือเขาคัดสรรมันอย่างเดียวโอ้อย่างเดียวไม่ได้ค่ะอย่างดีค่ะพี่จ๋าค่ะและที่สำคัญคืออะไรป่ะ
ครับ อย่างดีเลย <laughs> ครับ
เขาเนี่ยพี่การคัดสรรเมล็ดกาแฟสายพันธุ์พิเศษเนี่ยเขาผ่านขบวนการคัดเคี่ยวคั่วบด
ครับ บด
กลั่นชง
กลั่นชงอืม
เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
โอ้
บอกได้เลยนะว่างานนี้เขาจัดเต็มจริงๆนะคะ
ใช่ครับ
Iconic Craft Coffee Fest นะจ๊ะที่ไอคอน่สยามเธอใครที่เป็นสายกาแฟต้องมาที่นี่
ใช ครับ ต้องมาที่นี่เลย
ใครเป็นสายแบบว่าเครื่องดื่ม ต้องมาที่นี่จ้ะเธอจ๋านี่บอกเลยนะจ๊ะว่ามีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะอีกมากมายตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่อะไหรพี่
ใช่แล้วครับ 10 มีนาคมนี้ครับ
อย่ามาอย่ามาได้ไงอย่าลืมนะจ๊ะเธอเฮ้ยวันนี้เราเป็นอะไรพี่พูดผิดแล้วพอพี่ประทักหนูเลยอ่ะที่เจริญนครฮอนะคะชั้น
<laughs> อย่าลืมมากันเยอะๆนะ
M นะคะ ICONSIAM นะคะเธอ
<laughs> ใช่แล้วครับนี่ดูเขาทำอันนี้สิครับนี่
อัน น่ากินนะพี่นี่เป็นยูนิค้อร์นไงพี่อันนี้
โอ น่ารักมาก
ทำให้เขาแบบว่าเขาแต่งลายเป็นยูนิคอร์นพี่แล้วบอกเลยนะว่าที่นี่คือแชมป์โลกเขาแบบว่ามารวมตัวกันเยอะมาก
ครับ อืมใช่แล้ว
ระดับแบบว่าได้แชมป์แบบว่าระดับโลกอะบาริสต้าที่นี่เก่งจริงๆเธออ่ะพูดเลยนะจ๊ะที่พี่เจริญนครฮอนะจ๊ะ
ครับ อืม ชั้น M ICONSIAM ครับ
คาปูยังมีฟองแล้วเมื่อไหร่คนที่เรามองจะมีใจจ๊ะ
อ่า <laughs> ก็เพิ่งรู้ว่ากาแฟหวานก็ตอนที่รักมันขมนั่นเอง
โอ้ย เธอ
<laughs> วันนี้เราเป็นอะไรครับ
อ่ะ ไม่เป็นอะไรวันนี้พูดผิดพูดถูกหมดเลยค่ะแต่ยังไงก็ตาม Iconic Craft Coffee Fest นะจ๊ะเธอที่ ICONSIAM นะจ๊ะเธอรีบมากันนะจ๊ะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่10มีนาคมนะจ๊ะเธอที่เจริญนครฮอนะคะถูกชั้น
ใช่ มีกาแฟเพียบเลยวันนี้
M ICONSIAM จ้ะเธอ
ใช่แล้วครับนี่ในงานโห
เธอ พี่ดูสิวันนี้คนเยอะมากเลยอ่ะ
อันนี้เมล็ดกาแฟใช่ไหมครับ
อ๋อพี่อันนี้คงเป็นก็ใช่สิคะพี่ไม่ใช่ต้นกาแฟค่ะเมล็ดกาแฟค่ะ
<laughs> อ๋อ ครับ
อ่ะเธอ
<laughs> โอ้โหมีร้านดังๆเพียบ
ถูกอ่ะที่แน่ๆเธอมากินกาแฟกับแชมป์โลกนะจ๊ะเธอที่
ใช่แล้ว
ICONSIAM นะจ๊ะเธอมารีบมาด่วนเลยจ้ะ
อ่า
นี่หนูก็ให้ความบันเทิงนะจ๊ะแล้วเจอกันจ้ะบ๊ายบา
<laughs> บ๊ายบาย
ย